เจ้าอธิการวิทูลวิทูโรนะคะวิทูโรเจ้าคณะตำบลดอนดังนะคะค่ะผู้ใหญ่บ้านก็คือ นางสาวธิรพรนะคะธิรพรมันบอกพร้อมคณะค่ะ
กรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง ลือเรื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรม5,000 ปี ธานีพามีคิด ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง แรงศรัทธาศรีสุโธประทุมมาคำชะโนด คอยอายคืนมาสิออกพรรษาแล้วนะคนดี ไปให้สายคือมิตรจีลี อุดรธานีเคยมีความหมาย กลับมาบ้านเฮามาเบิ่งดอกจานบานอยู่หมองเก่า ประเพณีอีสานบ่เศร้ากลับมาบ้านเฮาพาเที่ยวอุดร อุดรธานีบุญประจำปีวัฒนธรรมไทย พวกลูกหลานได้มากราบไหว้ได้ลำถวายปู่ย่าคำเมืองกรมหลวงประจักษ์เรื่องลือนักบวงสรวงทุกปี เมืองอุดรของเรานี้ งานประจำปีคือทุ่งสีเมือง โฮมข้าวผาแลงแดนอีสานที่เมืองอุดร มาแล้วเป็นตาอ่อนซ้อนของดีมากมายอยากให้อายมาดู แดนผ้ามีขีดงานเทศกาลโคมลมอาดู จะพาไปกราบองค์ปู่ที่คำชะโนดของดีอุดร ไปกราบขอพรปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมา ขอวอนไหวองค์ปู่ตา ให้รักษาลูกหลานบ้านเฮา กลับมาเถอะเจ้ามาเบิ่งดอกจานบ้านอยู่บ้านเฮา เมืองอุดรบ่เคยเศร้าคอยสิพาเจ้าชมดอกบัวแง ของเก่าบ้านเชียงที่คนลือเรื่องที่เมืองอุดรอายเอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนของเก่าโบราณเครื่องปั้นดินเผา เป็นมรดกที่บ้านเชียงมีไหเก่าๆประเพณีอีสานบ้านเฮาอนุรักษ์ของเก่าอยู่ที่บ้านเชียง งานบุญบังไฟไอจำได้ไหมบังไฟบ้านเฮาบังไฟลานบ้านธาตุบ้านเฮาไปแห่กับเขานั้นพากันมวนแห่บุญบังไฟ ไหลไปนั้นเป็นขบวนอุดรธานีพากันมวนซึ่งบุญบังไฟงานประจำ โอฮาโอฮาโอฮาโอ มาละเด้อละลูกเคยมาแล้ว
มาแล้วเด้อละลูกเคยมาแล้ว
เสียงแก้วแก้วแม่นเสียงผู้ใด
เสียงแก้วแก้วแม่นเสียงผู้ใด
บังไฟใหญ่ถวยพายาแท
บังไฟใหญ่ถวยพญาแถน
น บังไฟแสนขอฝนขอฟ้า
บังไฟแสนขอฝนขอฟ้า
ให้ตกลงมาตามฤดูกาล
ให้ตกลงมาตามฤดูกาล
ให้ลูกหลานนั้นพากันม่วนซื่น
ให้ลูกหลานนั้นพากันม่วนซื่น
แฟนผู้อื่นบ่แม่นแฟนของเขา
แฟนผู้อื่นบ่แม่นแฟนของเฮา
เบิ่งแฟนเขาคือไม่ใหญ่อาจลา
เบิ่งแฟนเขาคือไม่ใหญ่อาจลา
ปาดโทปาดแม่นแฟนผู้ใด
ปาดโทปาดแม่นแฟนผู้ใด
คือนักไอฮักไอผาแดง
คือนักไอฮักไอผาแดง
หากแห้งๆกับบ่ได้อยู่โซ
หากแห้งๆกับบ่ได้อยู่ซอก
กะหอกร้อนตามนางไอคำ
กะหอบร้อนตามนางไอคำ
คือเป็นกรรมกันมาชาติก่อน
คือเป็นกรรมกันมาจากก่อน
ได้ห้ำพรฮักน้องนางอาย
ได้ห้ำฮ้อนฮักน้องนางไอ
เป็นจังใดกะสินำไปเบิง
เป็นจังไดกะสินำไปเบิ่ง
ขาดบ่ถึงบ่ได้น้องเป็นแฟน
ขาดบ่ถึงบ่ได้น้องเป็นแฟน
ถ้าญาแทนบ่ได้ให้เฮาห่วม
พญาแทนบ่ได้ให้เฮาห่วง
นางไอคำฮักอายผาแดง
นางไอคำฮักอายผาแดง
เจ็บแห้งๆกะแม่นกะหอกดอน
เจ็บแห้งกะแม่นกะหอบดอน
งานประจำปีอุดรธานีอยู่ที่กรมหลวงทุกปีมีงานบวงสรวงอยู่ที่กรมหลวงอุดรธานีถ้าไม่มีขีดแดนเนรมิตผู้คนทั้งปวงเชิญมากราบกรมหลวงมารำบวงสรวงที่เมืองอุดร
โอ้ยไม่ได้เลยก็เต้นงามเนาะ เป็นลีลาเป็นลีลา
เอาผ่านไปนะคะของดีเมืองอุดรนะคะ
นี่นะครับอันนี้เป็นความอิสริยะของแม่ผู้ของหัวเน่า ครับเป็นไง ครับเอาผ้าไว้เช็ดน้ำตาเด้อคิดฮอดผู้เบ้าขางัว
น้องจำได้ดีวันนั้นที่น้องแต่งงานหัวใจร้าวรานเมื่อเห็นอ้ายนั้นน้ำตาไหลนองภาพในเหตุการณ์วันนั้นเขาประคับประคองอ้ายเพื่ออยากลืมน้องแต่อ้ายต้องเป็นมือสังหารหลายปีผ่านไป จำได้น้องไม่เคยลืม น้องอยากสิยืมอ้อมแขนพี่ชายคนจน วันนี้เสียหลัก คนฮักที่ว่าดีมากล้น ต้องมายืนน้ำตาหล่นคือทอดคนที่เป็นมือสังหารน้องจำบ่ลืมเหตุการณ์ที่มันผ่านมา นับหลายเวลาอดีตหวนมาวันนี้กล้ำกลืนบทเรียนสั่งสอนให้น้องน้ำตาไหลซึมคิดว่าอ้ายนั้นคงลืมงานกินดองของน้องกับเขา อยากกลับไปหาผู้ชายคนที่ล้มวัว อดีตมืดมัว ผู้หญิงคนนี้มีราคีขาว อยากให้อ้ายกอดน้องยังคือทอดตอนเป็นบ่าวสาวเมื่อนี้รู้สึกมันหนาวคือทอดฟางเก่าเด้มือสังหาร
ครับคิดฮอดผู้เบาขางัวว่าสันว่าครับแม่คู่แทงขึ้นรองครับตอบกับเพลงครับอ้อมกอดมือสังหารครับ อ้อมกอดมือสังหารนี่คือเป็นภาคสองนะครับจากมือสังหารมา
น้องจำบ่ลืมเหตุการณ์ที่มันผ่านมา นับหลายเวลาอดีตหวนมาวันนี้กล้ำกลืนบทเรียนสั่งสอนให้น้องน้ำตาไหลซึมคิดว่าอ้ายนั้นคงลืมงานกินดองของน้องกับเขา อยากกลับ ขาผู้ชายคนที่ล้มวัว อดีตเหมือนบัว ผู้ที่ล้วนมีราคีขาว อยากให้อ้ายบอกน้องยังคือฮอดตอนเป็นบ่าวสาว เมื่อนี้รู้สึกมันหนาวคือฮอดฟางเก่าเด้มือสังหา
เป็นจังไดไม่ไง ขันว่างก็ขอตบเสียงสวดๆนะครับ ครับเตรียมแห่ต้นผ้าป่าน้ำกันนะครับเด้อแล้วก็เตรียมถุงไผ่ยังไงพร้อมครับผู้นี้ปู่ตาเอาโปรยท่านมาหลายเด้อครับ3 กระสอบนะ